มันเป็นค่ำคืนที่เงียบงันอย่างน่าขนลุก พระจันทร์เสี้ยวบางๆ ลอยอ้างว้างอยู่กลางฟ้า ราวกับดวงตาที่จ้องมองมายังโลกเบื้องล่าง แสงสลัวจากมันทอดเงาต้นไม้สูงใหญ่ให้บิดเบี้ยว คล้ายแขนขาของอสูรกายที่กำลังจะเอื้อมคว้าอะไรบางอย่าง ฉันชื่อนัทและในคืนนั้น ความกล้าที่เกินพอดีกับความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่เข้าเรื่อง ได้พาฉันมาหยุดยืนอยู่หน้าป้ายเก่าๆ ที่ผุพังจนแทบอ่านไม่ออก ตัวอักษรสีแดงซีดๆที่พอจะเดาเข้าได้ เขียนว่า ห้ามเข้าเขตนี้ ด้านล่างเป็นรูปเด็กทารกที่ซีดจางไปตามกาลเวลา แต่ยังคงความรู้สึกเศร้าสร้อยเอาไว้ได้ไม่เสื่อมคลาย เสียงลมพัดวิววิวผ่านกิ่งไม้ใบหญ้าแห้งเหี่ยว สร้างเสียงกระซิบกระซาบที่เหมือนใครกำลังพูดคุยกันอย่างแผ่วเบา แต่ไร้คำพูด ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสุสานแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว มันเป็นสถานที่ที่คนในหมู่บ้านใกล้เคียงพยายามหลีกเลี่ยง แม้แต่ตอนกลางวันแดดจัดๆก็ยังไม่มีใครกล้าที่จะย่างกรายเข้าไป มันถูกเรียกว่า สุสานเด็กทารกที่ถูกทิ้ง และตำนานเล่าขานว่า วิญญาณของเด็กน้อยผู้เคราะห์ร้ายที่ไม่ได้มีโอกาสแม้แต่จะลืมตาดูโลก ยังคงวนเวียนร้องไห้หาแม่ของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ในคืนนี้ เพื่อพิสูจน์ความจริงของเรื่องเล่าเหล่านั้น หรืออย่างน้อยก็เพื่อเอาชนะความกลัวของตัวเอง ฉันเตรียมไฟฉายขนาดเล็กติดตัวมาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือที่แบตเตอรี่เต็มเปี่ยม เพื่อใช้บันทึกภาพและเสียงเท่าที่จะทำได้ ถ้ามันมีอะไรให้บันทึกจริง ๆ นะ เท้าของฉันก้าวข้ามรั้วลวดหนามที่ผุคร่อนไปอย่างช้าๆ ใจเต้นระรัวราวกับกลองศึกในอก พื้นที่ด้านในรกร้างกว่าที่คิดไว้มาก หญ้าสูงท่วมหัวปกคลุมไปทั่วบริเวณ เถาวัลย์เลื้อยพันต้นไม้จนดูราวกับป่าดงดิบย่อมๆ กลิ่นดินชื้นๆคละเคล้ากับกลิ่นดอกไม้ป่าที่ไม่คุ้นเคยลอยมาแตะจมูก สร้างความรู้สึกอึดอัดอย่างประหลาด ฉันฉายไฟฉายนำทางไปเรื่อยๆ แสงสว่างแคบๆตัดผ่านความมืดมิด เผยให้เห็นหลุมศพเล็กๆ ที่กระจัดกระจายอยู่ท่ามกลางพงหญ้า ป้ายหลุมศพส่วนใหญ่ทำจากไม้เก่าๆ บางอันก็มีเพียงก้อนหินเล็กๆ วางอยู่ บ่งบอกถึงการมีอยู่ของชีวิตที่จบลงอย่างรวดเร็วและเงียบงัน ตุ๊กตาเก่าๆที่ซีดจาง บางตัวก็ขาดวิ่น วางอยู่บนหลุมศพเหล่านั้น บางก็มีของเล่นชิ้นเล็กๆ สีสันสดใสที่ดูเหมือนเพิ่งถูกนำมาวางไว้ไม่นานมานี้ ความรู้สึกเย็นเยือกเริ่มคืบคลานเข้าปกคลุมร่างกายฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอุณหภูมิที่ลดต่ำลงตามธรรมชาติของป่าในยามค่ำคืน หรือเป็นเพราะความรู้สึกบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่รับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณจำนวนมากที่รวมตัวกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ฉันเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ความมืดดูเหมือนจะกลืนกินแสงจากไฟฉายของฉันให้มืดมิดลง ความเงียบเริ่มกดดันจนประสาทสัมผัสของฉันตื่นตัว ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะผิดเพี้ยนไปจากโลกภายนอก ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองมาจากความมืดเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีดวงตานับร้อยคู่กำลังจับจ้องทุกย่างก้าวของฉัน ลมหายใจของฉันเริ่มติดขัด ฉันพยายามข่มความตื่นเต้นและความกลัวไม่ให้แสดงออกมาทางสีหน้าหรือท่าทาง แต่หัวใจของฉันมันไม่ยอมหยุดเต้นแรงเลย และมันก็เริ่มมีเสียง เสียงที่แผ่วเบาราวกับลมกระซิบ แต่ไม่เหมือนเสียงลม มันเป็นเสียงที่เหมือนเสียงร้องไห้ของเด็กทารกแรกเกิดที่ยังไม่คลอดออกมาเต็มที่ เสียงนั้นดังขึ้นมาเบาๆ
เหมือนมาจากที่ไหนสักแห่งที่ไกลออกไป ฉันหยุดเดิน หัวใจเต้นโครมคราม พยายามฟังให้แน่ใจว่าฉันไม่ได้หูฝาดไปเอง แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ มันเป็นเสียงที่น่าสงสารจับใจ จนฉันรู้สึกชาไปทั้งตัว เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดูเหมือนจะใกล้เข้ามาอีกนิด ฉันพยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืดที่อยู่รอบตัว แต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากเงาตะคุ่มของต้นไม้ และหลุมศพที่ซ้อนทับกัน ความกลัวเริ่มเกาะกินจิตใจฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันอยากจะวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างตรึงเท้าของฉันเอาไว้กับพื้น ความอยากรู้อยากเห็นยังคงเอาชนะความกลัวอย่างน่าประหลาด ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดกล้อง พร้อมบันทึกวิดีโออย่างเงียบๆ เผื่อว่าจะมีอะไรปรากฏให้เห็น แต่หน้าจอกล้องของฉันกลับมืดสนิท เหมือนไม่มีแสงเข้ามาเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งที่ไฟฉายของฉันยังคงส่องสว่างอยู่ ฉันลองกดปุ่มอื่นดู แต่หน้าจอโทรศัพท์ก็ดับไปในที่สุด ราวกับแบตเตอรี่หมดไปแล้ว ทั้งที่ฉันเพิ่งชาร์จมาเต็มร้อย มันเป็นเรื่องประหลาดที่ไม่อาจหาคำอธิบายได้ ความรู้สึกหงุดหงิดผสมกับความกลัว เริ่มทำให้ฉันใจเสีย ฉันเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋ากางเกง แล้วเดินต่ออย่างระมัดระวังมากขึ้น เสียงร้องไห้นั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนขึ้น และฟังดูเหมือนมาจากด้านหน้าของฉัน เสียงนั้นเล็ก แหลม และน่าเวทนา จนฉันรู้สึกเหมือนมีเข็มเป็นร้อยเล่ม ทิ่มแทงหัวใจฉัน ฉันพยายามส่องไฟไปที่จุดที่คิดว่าเสียงนั้นมาจาก แต่ก็ไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากความว่างเปล่า ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปหาเสียงนั้น โดยที่ฉันเองก็ไม่รู้ตัว เท้าของฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เหมือนถูกสะกดจิต ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความลังเลและความหวาดกลัว แต่ฉันก็หยุดไม่ได้ ฉันเดินมาถึงบริเวณที่หลุมศพเล็กๆจำนวนมากเรียงรายกันอยู่ ป้ายชื่อบางอันผุกร่อน จนแทบไม่เหลือเค้าเดิม บางอันก็มีเพียงของเล่นเก่าๆวางอยู่ บ่งบอกถึงความรักที่ยังคงมีให้แก่เจ้าของหลุมเหล่านั้น เสียงร้องไห้นั้นดูเหมือนจะมาจากกลุ่มหลุมศพที่อยู่ตรงกลาง ฉันเดินเข้าไปใกล้มากขึ้นอีก ความเย็นเยือกที่เคยรู้สึก เริ่มกลายเป็นความหนาวแหนบที่กัดกินจนถึงกระดูก ฉันเห็นตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งที่ขาดวิ่น แขนข้างหนึ่งหลุดออกจากตัว วางอยู่บนหลุมศพเล็กๆ ที่ไม่มีป้ายชื่ออยู่ ข้างๆตุ๊กตาหมีมีลูกบอลพลาสติกสีแดงที่ดูเหมือนใหม่วางอยู่ เสียงร้องไห้นั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้ดังมาจากรอบๆตัวฉันอีกแล้ว มันเหมือนจะดังออกมาจากตุ๊กตาหมีตัวนั้น เสียงร้องไห้นั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจและความโดดเดี่ยว จนฉันรู้สึกเหมือนอกจะแตก ฉันยื่นมือออกไปอย่างช้าๆ เพื่อจะสัมผัสตุ๊กตาหมีตัวนั้น ก่อนที่มือของฉันจะสัมผัสโดนตุ๊กตาหมี ฉันรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ เย็นเฉียบ สัมผัสปลายนิ้วฉันก่อน มันเป็นความรู้สึกที่น่าขนลุก จนฉันชักมือกลับแทบไม่ทัน เสียงร้องไห้นั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเด็กที่ถูกทอดทิ้งกำลังร้องไห้คร่ำครวญต่อหน้าฉัน ฉันยืนนิ่งตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปไม่สามารถขยับตัวได้ ความกลัวเข้าครอบงำจนสมองของฉันว่างเปล่า ฉันได้แต่จ้องมองตุ๊กตาหมีตัวนั้น ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะสั่นสะเทือนเล็กน้อย แสงจากไฟฉายของฉันเริ่มหรี่ลงเรื่อยๆ จนแทบจะดับลงในที่สุด ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่กัดกินจนถึงวิญญาณ เสียงร้องไห้เริ่มแผ่วลง แต่แทนที่จะรู้สึกโล่งใจ ฉันกลับรู้สึกถึงความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ถาโถมเข้ามาแทนที่ ราวกับความรู้สึกทั้งหมดของเด็กน้อยเหล่านั้นกำลังไหลเข้าสู่ตัวฉัน ฉันรับรู้ถึงความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้ง ความโหยหาความรักจากผู้ให้กำเนิด ความโดดเดี่ยวที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นความรู้สึกที่รุนแรงจนฉันแทบจะทนไม่ไหว ฉันทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าหลุมศพเล็ก ๆ เหล่านั้น น้ำตาของฉันไหลออกมาอย่างห้ามไม่หยุด มันไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป แต่มันเป็นเพราะความรู้สึกสงสาร และความเห็นใจอย่างสุดซึ้ง ต่อวิญญาณเด็กน้อยเหล่านี้ที่ถูกทิ้งขว้างให้เดียวดาย ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนมีใครกำลังพูดคำว่า แม่ ซ้ำไป ซ้ำมา มันดังขึ้นรอบๆตัวฉัน แต่ก็ไม่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจน ความรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ นับร้อย สัมผัสที่แขนขาของฉันอย่างแผ่วเบา แต่มันไม่ใช่สัมผัสที่น่ากลัว แต่มันกลับเป็นสัมผัสที่เต็มไปด้วยความโหยหา ความรัก และความต้องการการปลอบโยน ฉันรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดจากรอบทิศทาง โดยอ้อมแขนที่เล็กและบอบบาง แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่น่าเศร้า ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหนไม่รู้ ในความมืดมิด และท่ามกลางเสียงกระซิบของคำว่า แม่ และสัมผัสที่อ่อนโยนจากวิญญาณเด็กน้อยเหล่านั้น จนกระทั่งแสงจันทร์เริ่มเลือนหายไป พร้อมกับการปรากฏของแสงอาทิตย์อ่อนๆ
ที่สาดส่องเข้ามาในสุสาน ความอบอุ่นของแสงแดด ขับไล่ความหนาวเย็น และเสียงกระซิบเหล่านั้นออกไปอย่างช้าๆ ความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจที่เคยถาโถมเข้ามา ก็เริ่มจางหายไป ฉันลุกขึ้นยืน ร่างกายรู้สึกหนักอึ้ง แต่จิตใจกลับสงบลงอย่างประหลาด ฉันหันไปมองตุ๊กตาหมีตัวนั้นอีกครั้ง มันยังคงวางอยู่บนหลุมศพเล็กๆ ไม่มีร่องรอยของการสั่นไหว ไม่มีเสียงร้องไห้อีกแล้ว แต่ฉันก็ยังคงรู้สึกถึงการมีอยู่ของวิญญาณเด็กน้อยเหล่านั้น ที่ยังคงวนเวียนอยู่ ฉันเดินออกจากสุสานไปอย่างเงียบๆ ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ฉันไม่ใช่นัดคนเดิมที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความกล้าบ้าบิ่นอีกแล้ว ฉันได้นำบางสิ่งบางอย่างออกมาจากสุสานนั้นด้วย บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่สิ่งของจับต้องได้ แต่มันเป็นความทรงจำ ความรู้สึก ความเศร้าโศกเสียใจของเด็กน้อยเหล่านั้น ที่ยังคงติดอยู่ในใจฉันตลอดไป แม้ว่าฉันจะกลับมาที่บ้านแล้วก็ตาม บางครั้งในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ฉันยังคงได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาของเด็กทารก ดังแว่วมาในความมืด เหมือนมันไม่เคยจากไปไหน มันยังคงเตือนฉันถึงสุสานแห่งนั้น สุสานของเด็กทารกที่ถูกทิ้ง และปริศนาของเสียงร้องไห้ที่ไม่มีวันเงียบงันไปจากความทรงจำของฉัน
และในใจฉันก็มีคำเตือนที่ดังก้องอยู่เสมอว่า หามเขาคนเดียว เพราะสุสานแห่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ต้องการแค่ความสงสาร แต่มันอาจจะต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณที่มากกว่านั้นนั่นเอง